คาอยู่นิดใช่ไหม
คานิดๆครับ
เออมันยังมีอยู่นิด
ครับคล้ายๆว่ามันเหมือนกับ คือสงสัยอัน มันเหมือนกับติดอะไรอยู่นิดๆครับ
ๆเออแต่มาวันนี้
แจ้งเลยครับ
เออหมดสิ้น
ครับ
จบทั้งหมด
ครับ
นี่แหละผมจะเก็บลูกศิษย์ทุกคน เออ
โล่งเลยหัวโล่งเลย
เอาโล่งสิ
ครับ
ก็เราไม่หลงเข้าไปในสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ปรมัตถสัจจะ มันไม่ต้องคำมันหมดเจตนาไปเลย
ตอนที่พูด
หมดการกระทำฮะ
ตอนที่พูดอาจารย์นี่ก็มันรู้ว่ามันปรุง
เออไม่ได้ทำอะไรกับมันใช่ไหม
ครับ ครับ
เห็นรู้เห็นโดยธรรมชาตินั่นแหละ
ครับ
นี่ไง ไอตัวบางๆนี่ไม่ใช่ธรรมดามันข้ามภพข้ามชาตินะ ผมนึงบอกว่าผมจะตามเคลียร์ลูกศิษย์
บางแต่มันเหนียวเหมือนกัน
เหนียวสิมโนไม่ยอมไปง่ายๆอ่ะ มันยังกระหงิกกระหงิกอยู่นั่นแหละ
ครับ
ตอนมางวดที่แล้วนี่ก็ยังมีใช่ไหม
มีครับมี
เออ
คือมันเหมือนกับ ไอ้ตัวสงสัยเราเห็นแล้ว
อืม
ว่ามันเป็นปรุงแต่งเหมือนกัน
อืม
ตัวเปรียบเทียบมันก็เป็นปรุงแต่งอะไรแบบนี้อาจารย์
อืม แต่มันก็
แต่ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนยังไงมันเหมือนกับ มันยัง นิดๆหน่อยๆอ่ะ
เออแต่มันยังมีอยู่
ครับ
เออแต่ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้เกลี้ยง
ผมว่าอนุโมทนาด้วยสาธุคุณดอน วันนี้ถ้าไม่มาก็
เสียโอกาสเลยอาจารย์
เสียโอกาสสิ คือก็ดีแล้วแหละมันถึงเวลา
ก็ตั้งใจมาด้วยตั้งใจว่า
อืมอืม
จะมา
ครับ
อาจารย์มาทุกครั้งผมจะตั้งใจมาครับครับ
ใช่ ต้องมาเก็บให้หมดไง
ครับ
นี่แหละทีเนี้ยชัดเจน
ครับ
พี่แดงคุณหนุ่มก็ตรงนี้แหละ อืมคุณเพนก็ตรงเนี้ย
อ๋อครับครับก็
เออ ทุก
อนุโมทนาด้วยทุกคนที่มา
ครับผม คือตัวสุดท้ายที่ผมจะต้องเคลียร์ให้จบ มันจะติดอยู่ต่อให้มันเห็นมันรู้ขนาดไหนมันก็ยังมีตังหงิกตังหงิกมันต้องมา
คามันคาอยู่บอกไม่ถูกว่ามันคาอะไรอยู่
อืม เออ
ครับ
เออแต่ตอนนี้
ครับโล่งแจ้ง
<laughs> ไม่สงสัยอะไรไม่มีอะไรต้องหาอีกเนาะเออ โอเค ได้แล้ว